สวัสดีครับผมจากร้านออโต้ช็อปที่พัทยานะครับผมทักทายกันยามบ่ายๆหน่อยนิดหนึ่งแล้วก็ส่งงานหล่อๆอีกหนึ่งคันนะครับผมคันนี้เป็น Ford Ranger ปี สองพันสิบเจ็ด รุ่น Wildtrak นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูว่าคันนี้ลูกค้ามาอัปเกรดอะไรจากทางร้านเราคันนี้บอกเลยว่าเต็มระบบจบที่เดียวจริงๆชิ้นงานแรกนะครับผมลูกค้าเปลี่ยนกันชนหน้าตัว เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Spider ชุดนี้ก็จะมีกระจังหน้านะครับผมแล้วก็กันชนหน้าคิ้วล้อแล้วก็ชิ้นต่อไปนะครับลูกค้าเลือกเป็นไฟหน้านะครับไฟหน้าเนี่ยฮะเนี่ยเด็ดๆเลยทรงมัดแตงนะครับผมแล้วมาดูชิ้นต่อไปครับผมลูกค้าทำจบที่เราแบบทั้งระบบช่วงล่างแล้วก็แม็กยางคันนี้จะใส่เป็นแม็กนะครับผมขอบ สิบแปด นะครับ Oasis นะครับรัดกับยาง สามสิบสาม นิ้วนะครับผมแล้วก็ใส่ชุดยกหน้า สาม หลัง สอง นะครับผมปีกนกใช้ชุดยกเป็นของงานโย่งนะครับผมส่วนโช้คใช้เป็น Profender ปรับ สี่ ชิ้นต่อไปเนี่ย roll bar ที่ขายดีที่สุดเลยตอนนี้กล้าพูดได้เลยว่าขายดีมากๆของทางร้านนะครับผมเป็น roll bar Hunter จากแบรนด์ Outlander รุ่นนี้จะมีทั้งไฟเบรกแล้วก็ไฟถอยในตัว ชิ้นต่อไปเป็นกันชนท้ายนะครับผมแบรนด์ Hamer ตัวนี้รหัส สองศูนย์สี่ หนาๆแข็งๆ เน้นใช้งานจบเลยครับผมเน้นลากเน้นจูงเน้นดึงนะครับ Hamer จบสุดเลย แล้วก็ชิ้นต่อไปเป็นปิดท้ายสไตล์ เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผมคันนี้เป็น Wildtrak เนี่ยหลายคนไม่เข้าใจว่าเวลาจะถอด sport bar ออก กลัว กระบะเป็นรอย เรามีกันรอยขอบกระบะขายให้นะฮะ ถ้าจะถอด sport bar Wildtrak ออก แล้วจะใส่เป็น roll bar เหล็กนะครับผมไม่ต้องห่วงครับเรามีกันรอยขายให้นะ สนใจติดตั้งหล่อๆแบบนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นสไตล์ไหนหรือว่าตามแบบที่ลูกค้าดีไซน์มาเข้ามาคุยกับเราครับ ราคาเบาๆจบแน่นอน แล้วเจอกันวันติดตั้งสวัสดีครับผม